สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่เดือนที่ เก้า ของรายการ Divas Cafe นะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะ ให้รายการ Divas Cafe ของเราเข้ามาสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แขกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตัวสั่นไปหมด
จริงหรือเปล่าคะก็จริงๆก็ส่วนตัวก็ตื่นเต้นค่ะเพราะปกติตั้งแต่ทำมาหนึ่งปียังไม่เคยสัมภาษณ์รายการแบบนี้มาก่อนเลย
ตื่นเต้น แบบนี้ใช่ไหมคะและตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือว่าใครจะต้องมาอู้ไทยกับคนเมืองด้วยกัน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> เขาก็แค่เริ่มต้นเนาะเดี๋ยวเจ้าบ้านเปิ้นปังบอกรู้เรื่อง <laughs> เจ้าค่ะ
ฟังมงเรื่องเนาะ แต่ตอนแรกๆขอถามเป็นกำเมืองก่อนได้กับเจ้าจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนนั่งอยู่บ้านน้อยนึง
เจ้าได้เจ้า ค่ะ
แล้วก็แขกจะได้หมูรู้สึกว่าแขกอู้กับนายก
เจ้า
เออได้เหมือนได้นั่งอู้กับคนบ้านเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ แขกอยากจะถามว่าตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกมาปีปลายเนี่ยเจ้า อิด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 อกอิดใจอิดกายอิดเรื่องอะไรอย่างนักที่สุดเจ้า
โอ้ยถ้าถามอีกจริงๆมันมีหลายเรื่องเจ้าแต่ถ้าเอาเรื่องที่แบบทันทีเลยวันนี้ก็คืออยู่ในเรื่องฮอตเลยก็คือเรื่องน้ำ
เจ้า ค่ะ
บอกว่าพ่อที่อีทนี่คือตั้งแต่วันแรกมาน้ำก็ท่วมพอวันนี้มาพอเกือบครบปีก็ต้องมาอู้เรื่องน้ำแต่บางทีพออู้เรื่องน้ำท่วมตอนที่บางที่พื้นที่เปิ้นแล้งเปิ้นก็เดือดว่าอย่างมาอู้แต่น้ำท่วมอย่างมาอู้เรื่องแล้งพออู้เรื่องแล้งคนอยู่ปลายน้ำก็บอกอ้าวอย่างมาอู้เรื่องน้ำท่วมก็เลยอิดน้อยเจ้า
เจ้า ก็เลย แต่ตอนนี้ส่วนไหนพ่องเจ้าที่เป็นมีปัญหาเรื่องแล้ง
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วตอนนี้เริ่มหายแล้วค่ะก็คงอู้แต่เรื่องของน้ำท่วมเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นอะไรอย่างที่คนไทยตึงบดกลัวเนาะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมามันก็หนักแต่แต่อันปีนี้ก็คือเราก็ต้องพยายามที่จะอธิบาย
เริ่มหายแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ เจ้า ค่ะ
แยกคือออกว่าอันนี้มันเป็นลักษณะของการที่ว่าปริมาณน้ำฝนมันหนักก็เลยทำให้เป็นตัวนี้แต่ว่ายังมาถึงเข้าขั้นเหมือนปีที่แล้วเขาก็จะพยายามแล้วก็การทำงานต่างๆก็
เจ้า เจ้า ค่ะ
โอ้ยต้องประสานงานก็ทุกกระทรวงเลยเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทำเรื่องน้ำนี่ก็รู้จักทุกกระทรวงเลย
เจ้า หูจักหมดเลย
รู้จักหมดเลยค่ะ
แต่ว่าได้รับบทเรียนจากปีแล้วแล้วเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
ปีแล้วรับมือมาหนักหนาสาหัส แล้วก็ผ่านพ้นมาได้ ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดีมากเลยนะคะปีที่แล้ว
ก็จริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เพราะว่าเอ่อเปิ้นห่วงว่าคนไทยเขาฮักกันแล้วก็ช่วยกันถ้าบ่ได้แฮงมาช่วยกันนี่คงจะแย่แน่เลยเจ้าก็รู้สึกดีใจแล้วก็
ค่ะ เจ้า ค่ะ ค่ะ
ได้ความที่เรียกว่าความรักความสามัคคีของไทยกลับมาก็ด้วย
ค่ะ
ภาวะที่เป็นวิกฤตต่างๆเนี่ยเขาก็ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสถานการณ์บวกขึ้นมาตรงนี้อันนี้ก็ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตปีที่ผ่านมาเจ้าก็หวังว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้คงคงจะผ่านไปได้ด้วยกันนะเจ้า
เอาใจช่วยนะเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าก็ลุ้นกันอยู่เนาะเดี๋ยวกลับมาที่ภาษาไทยปกติของเรานะคะ
เจ้า ค่ะ ค่ะ
เอ่อ สิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้คือแขกในฐานะที่ติดตามมาตลอดเนี่ย แล้วในฐานะของคนที่เราก็นั่งดูว่า เอ๊ะ ทำไมโดนโจมตีเรื่องไม่เป็นเรื่อง โดนโจมตีเรื่อง คือวิธีที่จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วสำหรับสังคมประชาธิปไตยแต่บางครั้งการนำเรื่องส่วนตัวมาโจมตีนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรในหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วแต่ละประเด็นเนี่ยสาหัส สำหรับตัวคุณยิ่งลักษณ์เองอะเวลาเจอคำโจมตีแบบนี้ค่ะรับมือกับมันยังไงจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองยังไง
คือ มันเป็นสิ่งที่เราต้องบอกว่าก้าวแรกที่เราตัดสินใจ
ค่ะ
เข้ามาสู่วงการนี้นะคะแล้วเรามาด้วยเจตนารมณ์ที่เราอยากจะแสดงความตั้งใจแล้วก็บริสุทธิ์ใจที่จะรับใช้ประชาชน
ค่ะ
ต้องท่องอยู่คำเดียวค่ะ
ค่ะ
อดทน แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ฉะนั้นบางครั้งที่เจอถามว่า
ทน
เจอหลายๆอย่างบางทีคนเรานะคะมนุษย์ปุถุชนธรรมดาแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียกร้องอย่างไรเราอยากให้เห็นการที่ทำงานเนี่ยด้วยความสร้างสรรค์มองเราเรื่องงานบ้างแต่บางครั้งพอเราเจออย่างนี้สิ่งที่เราบอกกับตัวเองก็คือหนึ่ง
เนาะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องรักษาสุขภาพจิตใจของเราเอง
ค่ะ
เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองถ้าไม่งั้นเราถ้าเราอ่อนแอเรามาท้อถอยกับบางประเด็นสิ่งที่ประชาชนทั้งประเทศกำลังสร้างความหวังกับเราว่าเราต้องทำงานอย่างโน้นอย่างนี้ในภารกิจของประเทศก็จะไม่เดินเราก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละต้องมานั่งด้วยการที่ที่ต้องให้กำลังใจกับตัวเองแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรเราอดทนเราจะเดินหน้าสู้เราเชื่อว่าเวลาจะให้โอกาสเราในการที่จะพิสูจน์จริงๆแล้วก็
ค่ะ
ควรจะมามองในส่วนที่เราทำงานด้วยอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดิฉันเองก็อยากจะให้วิจารณ์ในตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันแรกที่ตัดสินใจลง Party ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยซึ่งแน่นอนว่ามันคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะคะวันนั้นกับวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างหนึ่งที่บอกไม่เปลี่ยนคือไม่เสียใจที่จะตัดสินใจลง
ค่ะ ไม่เสียใจเลย
ไม่เสียใจค่ะแล้วก็คิดว่ารู้สึกมีความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ดีใจที่เราได้มีโอกาสได้ทำงานให้กับประเทศที่เรารักนะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ไม่ไม่เปลี่ยนใจแต่ว่าในเรื่องของความ
ค่ะ
สิ่งต่างๆอุปสรรคต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องต้องทำแล้วก็ต้องอดทนถามว่าการคาดคิดว่าจะเจออย่างนี้ไหมก็คงไม่คือคาดคิดว่าจะต้องเจอหลายๆรูปแบบนะคะที่เราต้องคิดว่าเราเองเราต้องอดทนแต่ว่าจะออกมารูปแบบไหนอันนี้ไม่มีใครรู้นะคะก็ก็อย่างที่เห็นว่าว่าเราเองเราก็พิสูจน์อย่างเดียวก็เชื่อว่าสังคมไทยมีใจเปิดกว้างและจะให้โอกาสดิฉันค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้แขกบอกตามตรงนะคะว่าวันที่คุณยิ่งลักษณ์แบบว่าตัดสินใจที่จะลง
ค่ะ
Party ลิสต์เบอร์หนึ่งแล้วแบบ
เป็นไงคะ
ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่คือแบบว่าเอาความกล้าหาญมาจากไหนโดยเมื่อเราย้อนกลับไปดูสถานการณ์ทางการเมืองช่วงนั้นด้วยค่ะคือแขกแอบเอาใจช่วยเพราะว่าเราเห็นชะตากรรมของผู้นำหญิง
ค่ะ
หลายๆประเทศอ่ะ
วันแรกที่ก้าวเข้ามาถามว่ารู้สึกยังไงมันก็เหมือนกับท่ามกลางสิ่งที่เราเห็นก็คือสังคมต่างๆก็มีความขัดแย้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าเออเราเอามุมความความที่เรียกว่าปัญหาคือโอกาสแล้วเราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แน่นอนผู้หญิงผู้หญิงเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ไม่รุนแรงฉะนั้นเราคิดว่าเออบนบนสถานการณ์นี้เราใช้ความเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัญลักษณ์ของความไม่รุนแรงเนี่ยเป็นเครื่องที่จะบอกว่า
ค่ะ
เรามาร่วมกันเถอะ
ค่ะ
เราเจ็บปวดมามากแล้วเราเดินหน้าเถอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามองมุมนั้นเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีกำลังใจและมีพลังในการที่ทำงานนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็เห็นผู้หญิงหลายๆคนอีกเยอะแล้วเราคิดว่าเราก็อยากทำอะไรในฐานะผู้หญิงให้ให้หลายๆหลายๆอย่างที่เห็นว่าผู้หญิงก็ทำงานได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ที่กลับมาเรื่องส่วนตัวนิดนึงในฐานะที่เป็นภรรยาด้วยในฐานะที่เป็นแม่ด้วยชีวิตครอบครัวเปลี่ยนไปเยอะไหมคะหลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ อืมเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเวลาน้อยลงมั้งคะ
ค่ะ
ก็ต้องหาเวลาบริหารจัดการที่บ้านนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะลูกก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
ยังเล็กน้องเขาคงต้องการ
ค่ะ
การดูแลเพราะว่าจริงๆวัยนี้ก็ถือว่าเป็นวัยหัวเรี่ยวหัวต่อที่จะจะโตมาเป็นเรียกว่าเป็นวัยรุ่นนะคะก็ต้องการการที่พ่อแม่ได้มีเวลาใกล้ชิดก็พยายามที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ชดเชยให้กับลูกเช่นกลับบ้านก็พยายามได้ถ้าได้ถ้าไม่มีงานไปไหนนะคะก็คือเอางานภารกิจบ้านบ้านเมืองเป็นหลักก่อนแต่ว่าถ้าจะไปทานข้าวส่วนตัวกับเพื่อนก็ไม่ไปละก็มาอยู่ให้เวลากับลูกแล้วก็ตื่นเช้าที่จะเจอเขาก็ก็ใช้วิธีนี้นะคะวิธีอื่นเราก็ทำตัวเหมือนเดิมค่ะเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วใช้ช่วงเวลาไหนของวันหรือว่าช่วงเวลาไหนของอาทิตย์ที่คุณยิ่งลักษณ์รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดกับตัวเองแล้วก็กับครอบครัวด้วย
น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มั้งคะแต่ก็ไม่ได้ทุกเสาร์นะคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วแต่งานนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์ที่จะได้
ค่ะ
อยู่กับลูกบ้างหรือว่าเสาร์เย็นอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้มาใกล้ชิดกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มักจะเป็นเวลาที่จะถามเขาว่าเขาอยากทำอะไรแม่จะตามใจเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ซื้อวิดีโอมาแล้วก็นั่งดูด้วยกันกับลูกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกก็รู้สึกว่าเออดีอบอุ่นมีแม่อยู่ใกล้ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับสามีนะคะช่วงเวลาไหนที่ได้ไปเดทกันไหมคะ
ค่ะ <laughs> คง
จัดจัดเวลาเดทกันโรแมนติกกันยังไง
จริงๆ จริงๆเวลาเดทคงไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆก็คงจะไปพร้อมกันกับลูกด้วยนะคะก็น่าจะเป็นเวลาครอบครัวซะมากกว่า
<laughs> ไม่มีนะ ค่ะ ค่ะกิจกรรมที่น้องไปชอบทำกับคุณแม่มากที่สุดคืออะไรคะ
ก็อาจจะ นั่งดูหนังแล้วก็นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ด้วยกันคือบางทีลูกก็เดี๋ยวนี้เขาเป็นเป็นเด็กที่เริ่มได้เรียนรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็จะเข้าค้นคว้าอะไรต่างๆเขาก็อยากจะค้นแล้วเขาก็จะโชว์ให้แม่ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยว่าเขาไป search ตรงนั้นเนี้ยตรงนี้นะเขาก็ดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องหัดเราก็ต้องพยายามที่จะอาศัยตรงนี้แหละเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเชื่อมต่อระหว่างแม่กับลูกแล้วเราก็จะได้มีโอกาสได้ดูด้วยแอบดูด้วยว่าลูกกำลังดูอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าลูกดูอะไรที่อยู่ในข่ายที่ ดีเราก็ไม่เป็นไรถ้าดูอะไรที่มันแบบว่าเกินเลยจากวัยเด็กอันนี้เราก็ต้องค่อยๆที่จะเข้าไปสอนเขาอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้โอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเรียกว่าความใกล้ชิดของลูกแล้วก็หาจุดสนใจระหว่างแม่กับลูกในการที่สอดแทรกเข้าไปสอนเขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แขกได้ข่าวมาว่าคุณยิ่งลักษณ์อะเก่งเรื่องไอทีมาก
โอ้ตอนนี้เริ่มตกรุ่นละ เมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้เยอะค่ะเมื่อก่อนก็ไปทุกแอปเลยก็ต้องเรียกว่าจริงๆเราเป็นคนที่ชอบหาของใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเครื่องใหม่รุ่นใหม่
ค่ะ
แอปใหม่อะไรเงี้ยนะคะแอปนี่จะโหลดทุกแอปเลยตัวเองนี่จะไม่อยากบอกว่าโหลดไปเป็นร้อยๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แอปน่าสนใจก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ คิด
แอปของรัฐบาลก็มีก็จะสวชดูแลเรื่องน้ำนะคะ
แอปของรัฐบาล อย่างแขกเนี้ยจะจะ
ของ Voice ที วี ก็มีใช่ไหมคะก็ดูได้แล้วก็ยังมีแบบอะไรที่เดี๋ยวนี้เขาก็มีหลายๆอย่างที่วัยรุ่นเอามาเล่นไลน์
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
WhatsApp อะไรเงี้ยอ่า
วัดค่ะ
Viber มีหมดอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตามหมด
อืม มีแอปพลิเคชันออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
ดูแอปพลิเคชันแบบเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะอันไหนแนะนำอันไหนแขกจะได้ไปตามโหลดแขกเนี้ยเป็นคนแบบล้าหลังเรื่องไอทีมากค่ะ
ดูค่ะ จริงๆเขามีหลายอันนะคะก็มีทั้งเรื่องอะไรนะ iBag iShoes อะไรอย่างนี้ที่จะมีรุ่นใหม่ๆแล้วก็
อื ม ค่ะ
รวมถึงแคตตาล็อกส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อหนังสือตามร้านหนังสือเพราะไม่มีเวลาก็จะใช้วิธีสมัครซื้อออนไลน์
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่อยมีเห็น
ดูหนังสือพิมพ์ก็ดูออนไลน์ดู magazine ก็ดูออนไลน์แล้วก็โหลดทิ้งไว้เวลาขึ้นเครื่องเดินทางไปก็เปิดอ่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นสาวไอทีจริงๆ
ซัมซุงค่ะ
<laughs> นะคะค่ะ
เรียกว่าติดตามเทคโนโลยีมากกว่าสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ทำให้เราเรียนรู้ว่ามีอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
บางทีก็ติดตามอ่านจากข่าวว่ามีอะไรใหม่อันนี้เป็นเป็นอะไรที่เราก็ได้เรียนรู้มากมากกว่ามั้งคะพอรู้เสร็จปุ๊บเราก็มานั่งดูเออโลกเขาเปลี่ยนไปอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราลองไปคิดซิว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะมาประยุกต์กับเด็กเยาวชนเรายังไงมาประยุกต์กับงานที่เราทำให้มันเกิดประสิทธิภาพยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราจะได้รู้ว่าวันเนี้ยทิศทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วประชาชนก็เริ่มต้องเรียกว่าทันสมัยนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นมือถือเป็นไปเป็นหมดแล้วแล้วก็ตรงนี้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมีเรียกว่ามีอิทธิพลมากแล้วก็ในสื่อสังคมออนไลน์อันนี้ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่เราเรียกว่าเรามองข้ามไม่ได้นะคะเป็นสื่อที่เรียกว่าโตแบบไร้รูปแบบซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราบูรณาการดีๆอันนี้จะเกิดศักยภาพมาก
มาก จริงค่ะ ค่ะ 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 ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่แฟนๆรายการทุกคนอยากฝากแขกมาถามบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ดูแลตัวเองยังไงดูแลผิวพรรณยังไงใครแต่งหน้าให้ใครทำผมให้ใครเป็นคนหาเสื้อผ้าให้เพราะว่าเป๊ะตลอดทุกทุกโอกาสทุกทุกกาลเทศะเลยค่ะ
ค่ะ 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 เราขอใช้คำนี้ดีกว่าหนึ่งความสุขของคนเนี่ยมันเริ่มจากจิตใจข้างใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้ถามว่างานหนักอยู่มาตลอดหนึ่งปีเราทำอย่างไร
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือเราก็ต้องหาเขาเรียกว่าให้ให้กำลังให้ อี คิว ของตัวเองนะคะคือถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีเรามีความสนุกกับงานเราทำอะไรต่างๆเรามีความสุขจิตใจเรามีความสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะไปแต่งตัวอะไรต่างๆมันก็จะรู้สึกว่าเราดีนะคะและยิ่งการที่ไปพบปะกับผู้คนกับประชาชนต่างๆเราก็ทำให้ความรู้สึกนี้มีอันนี้คือหนึ่งสุขจากข้างในนะคะสองก็คือเรื่องของสุขภาพตัวเองก็ก็ต้องหาเวลาชดเชยอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอนบ้างอะไรบ้างแล้วที่เหลือก็อันนี้ก็รูปลักษณ์ภายนอกการแต่งตัวก็ใช้คำว่าแต่งให้เหมาะสมกับกาลเทศะดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีทีมงานช่วยดูเป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมคะดูเอง
ค่ะ ไม่หรอกค่ะไม่มีหรอกค่ะเราก็ดูเองบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่โอกาสนะคะถ้าเป็นโอกาสพิเศษก็พิเศษหน่อย
ค่ะ ดูจากแอปพลิเคชัน
เราก็อาศัยติดตามเขาเป็นไม่มีเวลาก็เปิดดูหนังสือแคตตาล็อกเขาไปถึงไหนแล้ววันนี้สีแฟชั่นอยากซื้อก็โทรไปฝากคนนั้นไปซื้อมั่งให้คนไปซื้อมั่งหรือซื้อตามเมลอะไรอย่างนี้ก็มีก็ทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ ธีมของรายการ Divas Cafe ที่เป็นรายการ Divas พิเศษก้าวเข้าสู่เดือนที่เก้าของเราเนี่ยนะคะธีมของเราก็คือผู้หญิงแถวหน้าทีนี้แขกก็เลยอยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์ช่วยให้ความหมายนะคะว่าคำว่าผู้หญิงแถวหน้าสำหรับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นยังไง
ผู้หญิงแถวหน้าใช่ไหมคะจริงๆก็
ค่ะ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าแถวหน้าด้วยการได้รับการยอมรับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นผู้หญิงแถวหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
เดินได้อย่างสง่าผ่าเผยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากเห็นผู้หญิงเป็นผู้ที่
ค่ะ
เรียกว่างามทั้งร่างกายและงามทั้งจิตใจค่ะที่สำคัญจิตใจเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะกริยาต่างๆอ่อนช้อยแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
service mind หรือเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำใจที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะได้ช่วยกันในการสื่อบอกให้ให้หลายๆประเทศรู้ว่าประเทศไทยเรามีเอกลักษณ์แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะติดเอ่อเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าเต็มอิ่มนะคะกับการสัมภาษณ์พิเศษท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันนี้นะคะและท่านก็ได้ให้คำนิยามผู้หญิงแถวหน้ากับเรานะคะแต่สำหรับแขกผู้หญิงแถวหน้านะคะอย่างคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสำหรับแขกนอกจากจะงามทั้งกายงามทั้งใจแล้วเธอยังมีคุณสมบัติที่พิเศษมากนะคะนั่นก็คือความอดทนและความมุ่งมั่นนะคะที่จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีสำหรับคนไทยแล้วก็ประเทศไทยค่ะวันนี้รายการ Divas Cafe นะคะขอขอบพระคุณคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ